ดูน้ำหนักที่ลงตัว
วันที่เท่าไหร่นะพี่แดง
วันที่ยี่สิบเก้าวันที่ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าขุนศึกเล็กกับขุนศึกน้อย
เออเดี๋ยวให้เขาเลือกเอาเองเขาทำอะไร
แล้วแดงดำอ่ะคือย้ายย้ายย้ายมาอยู่
นี่ผมไม่รู้ อันนี้ต้องไปถามไปถามคนโต แต่ถามว่าผมมีหน้าที่ว่าประกบนัดต่อไปแค่นั้นเอง
อ่า
ส่วนอันนั้นต้องไปถามหัวหน้าคณะเขาเอง ถามพี่ดอนถามอะไรเงี้ยไปถามกันเอง แต่ผมไม่มีคำคำตอบที่จะตอบให้
พิกัดเท่าไหร่ครับที่ที่ที่คิดว่าจะเหมาะสมกัน
ก็น่าร้อยสิบแปดสิบเก้าน่าจะลงตัว
ร้อยสิบแปดสิบเก้าโอเคไหมโอเคไหม
โอเค
ถ้าเกิดเจอถ้าเกิดเจอ
ก็กลางคืนก็ร้อยสิบเจ็ดยังได้เลยเหรอ
กลางวันอ่ะ
กลางวันก็ร้อยสิบเก้ายี่สิบเนี่ย
อ๋อ
ได้กลางคืนก็สิบเจ็ดสิบแปดยังได้
ตกลงอยากเจอใครเอาสองคนนี้
ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่โปรโมเตอร์พี่แดง
นะ เดี๋ยวให้ให้ลูกพี่ตัดสินใจแล้วก็ให้ทางโปรโมเตอร์เขาตัดสินใจกันเองดีกว่าครับผม
อ่าครับผมครับผมอ่าอ่ะพี่แดง
แต่แต่ชกอะชกแน่นอนครับวันที่ยี่สิบเก้านะครับ
ครับผม เอาละครับผม
ดูน้ำหนักดูอะไร
ยี่สิบเก้าสิบมกราไหม
ยี่ยี่สิบเก้ามกรา
อ๋อยี่สิบเก้ามกราศึก
ที่สนามมวยทูปะเตมี
อ๋อ
จัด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 
อ๋อ Muay Thai พันธมิตร Muay Thai พันธมิตร
เอ่อจัดดีหน่อย จัดดีหน่อยจัดดีหน่อยโอเคครับครับผม
เอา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 ครับผมเอา เอามีมีอะไรบอกแฟนมวยหน่อยไหม
ก็ฝาก
มาให้ติดตาม
ฝากเชียร์ฝากเป็นกำลังใจไปยิ้มด้วยครับ ก็มีทั้งไปยิ้มทั้งเก่งแก้วแล้วก็เป็นเอ่อช่วยช่วยช่วยเชียร์ให้สบุญมีฤทธิ์ทุกคนเลยครับ
ครับผม โอ้ ครับผมครับผม
ฝากฝากฝากไว้ครับผม
อ่าโอเคครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับผม
เอา